คุณผู้ชมพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะได้มีการจัดกิจกรรมล้านนาแห่งสีสัน Night Run เพื่อสุขภาพ Night Run for Wellness Tourism สนามที่ 4 มีนักวิ่งเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 800 คนค่ะ นายกฤษณะพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เปิดกิจกรรมล้านนาแห่งสีสัน Night Run เพื่อสุขภาพ Night Run for Wellness Tourism สนามที่ 4 จังหวัดลำปาง โดยมีนายวรวิทย์วีระเชวงกุลนักท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปางนำนักวิ่งกว่า 800 คนร่วมกิจกรรมอย่างคึกคัก โดยกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว การประชาสัมพันธ์ พัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวเชิงกีฬา และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งประกอบด้วยจังหวัดลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน
สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับเป็นการแข่งขันวิ่งระยะ 5 กิโลเมตรและ 10 กิโลเมตรครับบรรยากาศเนี่ยสวยงามมากเลยครับในยามค่ำคืน ก็มีการร่วมสนุกกันกับการแสดงดนตรีของศิลปิน การเลือกซื้อสินค้าชุมชนในบริเวณงาน แล้วก็สัมผัสกับบรรยากาศและวิถีชุมชน โดยมีนักวิ่งให้ความสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมากครับ
นี่